จะดีแค่ไหน ถ้าคุณ คุณ คุณ แล้วก็คุณ รู้จักเราได้ง่ายขึ้น Easy Sign Up รูปแบบใหม่ของการสมัครสมาชิกและนักธุรกิจแอมเวย์อยากจะซื้อสินค้าก็ Easy อยากทำธุรกิจกับเราก็ Easy อยากขยายธุรกิจก็ Easy Easy Sign Up สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ว่าจะอยู่ไหน เวลาไหนก็สมัครได้ผ่านเว็บไซต์ Amway ก็บอกแล้วว่าง่าย มาเตรียมบัตรประชาชนของคุณให้พร้อม แล้วเริ่มกันเลย เข้าสู่เว็บไซต์ Amway ดับเบิลยู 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 ดอท แอมเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ผ่าน Chrome หรือ Safari คลิกที่รูปคนแล้วกดปุ่มสมัคร เลือกสมัครสมาชิก Amway หรือนักธุรกิจ Amway โดยคลิกที่ปุ่มสมัคร กรอกเลขบัตรประชาชนของคุณ คลิกยอมรับเงื่อนไข คลิกปุ่มลงทะเบียน เลือกยืนยันตัวตนจากทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังช่องทางที่คุณเลือก กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ และคลิกยืนยัน ขั้นตอนต่อไป ถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชน และถ่ายภาพหน้าตรงของคุณ โดยไม่สวมหมวกและแว่นตา ตรวจสอบข้อมูลและแก้ไขให้ถูกต้อง กรอกที่อยู่ในการรับเอกสาร ระบุหมายเลขนักธุรกิจแอมเวย์ผู้สปอนเซอร์ของคุณ หรือเลือกให้เราระบุให้ เลือกรับชุดคู่มือนักธุรกิจแอมเวย์แบบ e-starter kit หรือรูปเล่ม ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนชำระเงิน ขั้นตอนสุดท้ายชำระค่าสมัครได้ทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต e-banking หรือเลือกชำระภายหลังที่ Counter Service เอ ที เอ็ม หรือ Amway Shop ทุกสาขา เพียงเท่านี้การสมัครก็เสร็จเรียบร้อย Easy Sign Up ให้ Amway เป็นเรื่องง่าย